สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดยะลา วันนี้ขอนำเสนอ พันธุ์ทุเรียนพื้นเมืองโบราณ หารับประทานได้ยากแล้วในปัจจุบัน ทุเรียนลากขา ลากขาเป็นชื่อพันธุ์ทุเรียนพื้นเมือง ฟังแล้วอาจจะฉงนใจว่าทำไมต้องตั้งชื่อว่าลากขา ลักษณะเด่นของทุเรียนนะครับ เริ่มจากดอกทุเรียนจะมีสีแดงชมพู สดใส สวยงาม ต่างจากดอกทุเรียนพื้นเมืองทั่วไปที่มีสีเหลืองอ่อน ทุเรียนจะเริ่มออกดอกช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน ผลทุเรียนจะมีลักษณะกลม เมื่อสุกจะมีสีเขียวเข้ม เนื้อทุเรียนจะมีสีเหลือง เนื้อแน่น กลิ่นและรสชาติของทุเรียนจะมีลักษณะคล้ายกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เมื่อรับประทานไปแล้วสักพักจะรู้สึกร้อนบริเวณใบหน้าลำคอ และมีอาการคล้ายกับคนมึนเมา ก่อนจบคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านใดสนใจที่จะลิ้มลองรสชาติของทุเรียนลากขา ก็เชิญได้เลยนะครับ ช่วงเดือนกรกฎาคม ที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดยะลา ขอบคุณครับ